แต่วันที่เกิดเรื่อง
สวัสดีครับ พบกับช่างเก่งแอร์เซอร์วิสนะครับวันนี้มาจะเช็คซ่อม
ถูกจับไปเป็นตัวประกัน แล้วมีคนโทรศัพท์วิดีโอคอลเป็นเพื่อนที่ทำงานอิสราเอลวิดีโอคอลกลับมาที่ประเทศไทยคุยกับแม่
เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับของลูกค้าพอดีไป เพื่อนช่างส่งมา
ยืนยัน ว่าภาพผู้ชายคนหนึ่งที่ปรากฏใน
บอกให้ไปเช็คให้หน่อยนะครับอาการก็ ร้อนตลอดนะครับ
ภาพข่าวต่างๆเนี่ยอันเนี้ย
ปรับความร้อนไม่ได้
คือจริงๆแล้วไม่ใช่คือ
ตอนนี้ช่างเก่งก็ไล่วงจรเรียบร้อยนะครับ
คนเสื้อขาว คลุมหน้าอยู่บริเวณท้ายรถไถแบบเนี้ยมันยังมองไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่เพื่อนของ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกคร่าวๆนะครับ ก็ไฟ LN เดี๋ยวช่างเก่งบอกก่อนว่าไอ้ตัวเครื่องทำน้ำร้อนนี่ช่างเก่งก็ยังไม่เคยได้
ทั้งคุณณัฐาวรีแล้วก็เพื่อนของลุงผมเขายืนยันบอกว่าเสื้อขาวเนี่ยคือโยณัฐาวรี
สัมผัสซ่อมแบบจริงๆจังๆสักทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆ
คนเป็นแม่ ตกใจช็อกมาก
ครับก็ไฟ LN นะครับเข้ามาที่เบรกเกอร์นะครับ
เพราะข้อมูลมันยังสับสนอยู่ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนแล้วก็ยังติดต่อคุณณัฐาวรีไม่ได้
ส่วน L เนี่ย นะครับ L ก็จะมาเข้าสวิตช์หน้าเครื่อง
นี่ฮะ
นะครับ นี่ครับสวิตช์หน้าเครื่อง เปิดแบบนี้นะครับ ออกจาก
แล้วพอเพื่อนลูกที่ชื่ออาร์ต
สวิตช์หน้าเครื่องนะครับ มาเข้าฮีเตอร์นะครับ
ส่งข้อมูลส่งคลิปมาให้แม่ร้องไห้เลย
แล้วก็ออกจากฮีเตอร์นะครับ
แล้วก็บอกว่าขอใครก็ได้เข้าไปช่วยพา
ออกจากฮีเตอร์เนี่ย ไปเข้าแผงควบคุมหนึ่งเส้นนะครับ เส้นเล็กนะครับส่วนเส้นใหญ่เนี่ย
ลูกสาวเขากับแฟนลูกสาวออกมาทีได้ไหม
มารอที่ triac นะครับ
ตอนที่เกิดเรื่อง ลูกสาวชวนลุงผมแฟน
A1 นะครับ ต่อจาก
ออกไปรับจ็อบทำงานในวันหยุดขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันออกจากแคมป์แล้วก็ถูกปล้นเอารถไปแล้วก็ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
A2 นะครับ เปิดเข้ามานะครับมาเข้า overload นะครับ แล้วก็ออกจาก overload นะครับ วิ่งไปเข้าที่ neutral เป็นอันครบวงจรนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนของนี้ชุด control นะครับ ชุด control ก็จะมีไอ้ตัวนี้จะเป็น VR นะครับ ดังแก๊กๆนั่นคือปิดเปิดนะครับ หลังจากปิดเปิดแล้วเนี่ย มันจะมี2เส้นนี้นะครับ เป็นค่า100 โอห์มนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันขึ้นอยู่กับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ว่ายี่ห้อไหนมันอะไร อันนี้เขาจะเป็น 100K นะครับ มาเข้าเป็นตัวควบคุมนะครับ เพื่อสั่งทริปขา G นะครับ ของไอ้ตัว triac นะครับ เพื่อจะให้ไฟวิ่งผ่านนะครับเพื่อให้หม้อต้มร้อน
คือต้องย้ำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับว่าอย่างที่บอกครอบครัวเป็นห่วงแต่ที่กังวลคือ
แล้วก็นี่ช่างเก่งก็ทำการตรวจเช็ค แล้ว ตัว triac
ชื่อบุคคลอาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะสลาวุธ
ดีนะครับแล้วก็เช็คทั้งหมดแล้วแผงวงจรก็ไดโอดทุกตัวก็
คนที่วางเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่เขาก็บอกว่าผู้ชายเนี่ยคนเนี้ย
ดีนะครับ แล้วก็ คาปาอะไรดีหมดนะครับก็จะเหลือ
คือสนธยาผู้ เป็นผู้ชายนะ
ตัวนี้นะครับ ก็เลยมาวัดค่าโอห์มนะครับวัดค่าโอห์มก็รู้สึกมันจะเพี้ยนๆ
แต่ เพื่อน ที่เป็นเพื่อนของลูกคุณแม่เนี่ย ส่งข้อมูลแล้วก็วิดีโอคอลคุยกันบอกนี่คือผู้หญิงชื่อ
นะครับ เวลาวัดไฟเนี่ยวัดไฟชุดนี้ที่ออกมาจะอยู่ที่ 220 เต็มนะครับ
ณัฐาวรีหรือโยเพราะฉะนั้นตอนนี้รอการยืนยันจากทางการนะครับที่มันยังมีข้อมูลที่ยังสามารถตรวจสอบลำบากซึ่งเราก็เข้าใจจากทางการไหนก็ไม่รู้และที่สำคัญคือตอนนี้อยู่ที่ไหนเป็นอะไร
ลดลงมาเหลือประมาณสัก 210 มันก็เลยทำให้ ร้อน ตลอดนะครับ ก็เลยทำให้น้ำร้อนตลอด นะครับตอนนี้ช่างเก่งก็ เอาตัวนี้ test นะครับ
คลิปก็สั้น
100K เหมือนกันเอามา test ข้างนอกนะครับแล้วก็วัดไฟ
ค่ะกล้องสะบัดไปมาก็เลยเห็นไม่ชัดเจนนะคะแล้วคนที่เขาถูกจับเขาก็กลัวเดี๋ยวเขาก็ก้มหน้าก้มตา
ชุดนี้ที่เข้ามานะครับตอนนี้ก็ไฟ ลงมาประมาณสักเหลือ 190 ก็ถือว่า
คนเป็นแม่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เพื่อนลูกบอกใช่แต่คนที่อยู่ที่นู่นบอกไม่ใช่
ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเนี้ยช่างเก่งสั่ง อะไรไปแล้วอะไรแท้เบิกศูนย์นะครับ
ทางการไทยเองเร่งช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะ
รอสัก 2-3 วัน ก็เดี๋ยวมา test กันอีกรอบนึงแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
เชิญเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยเข้ามาหารือถึงเรื่องการช่วยเหลือในพื้นที่ที่เกิดการสู้รบนะคะ
ก็ส่งต่อลูกค้านะครับ ในส่วนของตัวนี้จะเป็น
โดยเชิญเข้ามาหารือที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งหัวข้อที่คุยกันหารือกันวันนี้
เขาเรียกว่า reed switch
เนี่ยมีทั้งหมด 4เรื่อง
reed switch ก็หมายความว่าถ้าเกิด
เรื่องแรกคือแรงงานไทยที่เสียชีวิต
ถ้าน้ำแรงดันน้ำไม่เข้ามาหรือเข้ามาไม่พอเนี่ยมันจะไม่สั่งเปิด
ต้องการนำร่างกลับเมืองไทยให้เร็วที่สุด ซึ่งเอกอัครราชทูตก็รับปากนะคะว่าจะดำเนินการจัดการทำให้อย่างเต็มที่
วงจรนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหม้อต้มตัวเนี้ย heat จนไหม้นะครับ
เรื่องที่ 2 ก็คือแรงงาน
ก็คือต้องมีน้ำนั่นเองแล้วเนี่ยเวลา test เนี่ย
66,000 คนค่ะ ประสงค์ขอเดินทางกลับประเทศไทย
มันจะไม่มี มันจะ test ไม่ได้นะครับน้ำไม่มีจะ
ซึ่งจากการพูดคุยเนี่ยสามารถลำเลียงออกมาได้อย่างน้อยนะ
test ไม่ได้ ก็ช่างเก่งก็ใช้นี่ครับ เทคนิคง่ายๆแม่เหล็กครับ
วันละ 200 คน แต่ว่าก็อยู่ระหว่างการเจรจาเพิ่มเติมอยู่นะคะ
แตะไว้ตรงนี้ครับ ปึ๊บ
ส่วนเรื่องที่
แตะ
3 ที่พูดคุยก็คือ
ไว้เพื่อให้มันดูด
คลิปที่มันปรากฏออกมาว่ามีคนไทยถูกบังคับใช้แรงงาน
ไอตัวแม่เหล็กให้มันติดนะครับแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ test วงจรได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำ
ทางท่านทูตเองบอกว่ารับทราบเรื่องนะคะกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงให้อยู่
นะครับ ในส่วนฮีเตอร์เนี่ย เราก็
ซึ่งทางท่านทูตเองก็เห็นสอดคล้องกับทางการไทยว่าเรื่องแบบนี้
ใช้หลอดไฟนะครับนี่หลอดไฟ เพื่อแทนนะครับเพราะว่าหม้อต้มเนี่ย
มันไม่ควรจะมีการบังคับกันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะสงครามซึ่งมีความตึงเครียดกันมากอยู่แล้ว
<coughs> พอเราใส่ไปเนี่ยถ้า เรามันไม่มีน้ำมันจะไหม้ ก็เลยถอดออกนะครับแล้วก็ต่อสายไปเข้าหลอดแทนข้อควรระวังในการตรวจเช็ค
ส่วนเรื่องที่ 4 คือเรื่องตัวประกันที่เป็นผู้บริสุทธิ์ ทางการไทยเองขอให้อิสราเอลช่วยเจรจาในการช่วยเหลือตัวประกันค่ะ
ทุกจุดนะครับทุกจุดตรงนี้ นะครับจะมีไฟทุกจุดนะครับเวลาช้า
รัฐบาลไทยเองก็จะเร่งประสานงานทุกวิถีทางเช่นเดียวกันในการช่วยเหลือ
เวลา test เวลาจะวัด ค่าอะไรต่างๆก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ
แรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันด้วย
เพราะไฟมันมาเป็นไฟบ้านเลย 220 ทุกอย่างอันตรายหมดครับ ถ้าไม่ใช่ช่าง ไม่แนะนำให้ทำการซ่อมนะครับ เพราะว่าอันตรายจริงๆมัน
ก็ขอร้องท่านไปว่าขอให้มี
เปลือยหมดนะครับเห็นไหมเปลือยหมดทุกอย่างนะครับเนี่ยเปลือยหมด
ขั้นตอนในการที่จะ เอากลับมาที่บ้านเราโดยเร็วที่สุด
นะครับ ก็
ท่านก็ขอกำลังใจกลับมาแต่ก็ยอมรับว่าจะช่วยอย่างเต็มที่ขอความใจว่ามันก็มี
ฝาก ลูกค้าฝากเพื่อนช่างนะครับ เผื่อมีใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็ inbox มาถามได้นะครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นพันศพซึ่งก็ต้องมีการ
ขอบคุณนะครับที่รับชมงานนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊เก่งในการทำคลิปงานซ่อมนะครับในครั้งต่อไปนะครับ
ชันสูตรก็ตรวจพิสูจน์ทราบ นะครับแต่ก็จะที่จะให้ความกรุณาอย่างเต็มที่ทางท่านทูตก็ให้ความมั่นใจว่า
ขอบคุณนะครับ สู้ๆครับ
ทางรัฐบาลอิสราเอลให้ความ